เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านแม่ละจังหวัดตากพร้อมกับจับกุมผู้ต้องหาเจ็ดคนที่ก่อเหตุจลาจลทำลายทรัพย์สินของทางราชการเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ ทหารและตำรวจเข้าไปค้นบ้านผู้ลี้ภัยในพื้นที่พักพิงห้าจุดจับผู้ต้องหาได้เจ็ดคนเป็นชายสองหญิงห้านำขึ้นรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ไปดำเนินคดีที่สภ.ท่าสองยางท่ามกลางการคุ้มกันอย่างแน่นหนา โดยทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหาก่อเหตุจลาจลเผาและทำลายทรัพย์สินของทางราชการในพื้นที่พักพิงชั่วคราวเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปี หกสี่ ทำให้ทรัพย์สินทางราชการเช่นบ้านพักจุดตรวจและรถยนต์เสียหายคิดเป็นมูลค่านับหนึ่งร้อยล้านบาทเนื่องจากไม่พอใจปลัดอำเภอที่ควบคุมศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยสงครามบ้านแม่ละและอาสาที่เลือกปฏิบัติกับผู้ลี้ภัยโดยอ้างว่าการเข้าออกต้องเสียเงินให้กับเจ้าหน้าที่ครับ